สวัสดีครับอยู่กับลุงแน็ป NFT วันนี้ลุงแน็ปก็มีกิจกรรมพิเศษของเกม ArcheWorld มาฝากนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือว่าเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงกิจกรรมพิเศษของเกม ArcheWorld เท่านั้นนะ โดยกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่ามาเล่น ArcheWorld กันเถอะ Let's Play ArcheWorld Together ลุงแน็ปก็อยากชวนทุกคนนะครับมาเล่น ArcheWorld กันนะ ซึ่งรายละเอียดก็มีดังต่อไปนี้นะครับกำหนดการจัดงานนะครับ ระยะเวลาการสมัคร วันที่ 9 พฤศจิกาถึงวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ ระยะเวลาสำเร็จภารกิจนะครับ วันที่ 9 พฤศจิกาถึงวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ ส่งแบบฟอร์ม Google ภายในระยะเวลากิจกรรม คุณสมบัติของผู้แนะนำต้องมีตัวละครที่มีปีกเลเวล 1 ขึ้นไป คะแนนอุปกรณ์มากกว่า 13,000 ข้อมูลผู้แนะนำหมายเลขบัญชีที่อยู่กระเป๋าสตางค์ชื่อตัวละคร ระดับบรรพบุรุษ จุดสูงสุดของอุปกรณ์ ข้อมูลผู้รับเชิญ ชื่อบัญชีของผู้เชิญ ที่อยู่กระเป๋าสตางค์และชื่อตัวละคร ลิงก์แบบฟอร์ม Google ลุงแน็ปได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ซึ่งแบบฟอร์มที่เราจะต้องกรอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่อยู่อีเมลบัญชี ArcheWorld ของผู้เชิญ ที่อยู่อีเมล ArcheWorld ของผู้แนะนำนะครับ ที่อยู่กระเป๋าเงินของผู้เชิญ ที่อยู่กระเป๋าเงินของผู้อ้างอิง ชื่อตัวละครของผู้เชิญ ชื่อบทบาทของผู้อ้างอิง ระดับบรรพบุรุษของผู้เชิญ ระดับทายาทอ้างอิง อุปกรณ์สูงสุดนะครับ แล้วก็คะแนนอุปกรณ์ผู้อ้างอิงสูงสุด ชื่อของชุมชน ชื่อกิลด์ ArcheWorld ของผู้เชิญ แล้วก็ภาพหน้าจอข้อมูลตัวละครของผู้เชิญนะครับ ภาพหน้าจอข้อมูลตัวละครของผู้เชิญก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะ ก็อย่าลืมมากรอกกันด้วยนะ ในกรณีของผู้ได้รับเชิญ เฉพาะตัวละครที่สร้างขึ้นใหม่ ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ รายชื่อเพื่อนที่ได้รับเชิญ สามารถอัปเดตได้จนถึงวันปิดรับสมัครกิจกรรม อย่างไรก็ตาม เพื่อจำกัดการสมัครที่มากเกินไป หากผู้ได้รับเชิญมากกว่า 50% จากผู้เชิญรายหนึ่งไม่บรรลุเป้าหมายที่ 5 ทั้งหมดจะถูกแยกออกจากรางวัล ผู้สมัครปัจจุบันไม่จำเป็นต้องส่งแบบฟอร์ม Google และจะถูกรวมไว้ในรายชื่อโดยอัตโนมัติ รางวัลมาตรฐาน รางวัลจะมีสิทธิ์ก็ต่อเมื่อมีความคืบหน้าในการสั่งซื้อ ถ้าทำได้ 1 2 3 4 6 แต่ไม่ถึง 5 จะได้รับรางวัลบูซอลเพียง 25 นี่ก็เป็นรางวัลมาตรฐานนะครับสำหรับผู้เชิญและผู้ที่ได้รับเชิญนะครับ นี่นะ ก็จะทำกิจกรรมทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็รางวัลนะครับ มันก็จะรวมบูซอลไปเรื่อยๆนะ รางวัลสะสมนะครับ นี่นะ ไปจนถึง 220 นะครับ แล้วก็ 350 บูซอลกันเลยทีเดียวนะ รางวัลสำหรับการเช่าแลนนะครับ ระบบมาตรฐานนะครับ 100 บูซอล สำหรับผู้เชิญก็จะเหลือแค่ 50 บูซอลเท่านั้นนะครับ ส่วนรางวัลระบบขนาดกลางนะครับ 200 บูซอลนะครับ ก็จะลดเหลือแค่ 100 บูซอลเท่านั้นนะ อย่างไรก็ตามนะครับ เฉพาะผู้ที่มีระดับปีกหนึ่งเท่านั้น ที่สามารถเข้าร่วมเป้าหมาย ระบบการเช่าได้ ในกรณีของการเช่าระบบมาตรฐานและขนาดกลาง คุณจะได้รับรางวัลที่สูงกว่าระหว่างทั้งสองรายการ และค่าเช่าที่ดินของผู้ใช้จะไม่รวมอยู่ในเงื่อนไขความสำเร็จการจับรางวัล NFT สำหรับผู้เชิญที่เพื่อนทำสำเร็จทั้งเป้าหมายที่ 6 และ 7 ยิ่งคุณเชิญเพื่อนที่บรรลุเป้าหมายทั้ง 6 และ 7 มากเท่าใด โอกาสในการชนะก็จะยิ่งมากขึ้น ซึ่งการประกาศผู้ชนะและการออกอากาศบูซอลและแลนด์ NFT จะมีขึ้นในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมมาเล่น ArcheWorld กันเถอะ เพื่อนๆท่านใดที่สงสัย และมีอะไรอยากจะถาม สามารถทักมาถามได้เลยนะครับ ที่เพจมาดามซีเกมมิ่งหรือว่า YouTube นะครับ ช่องมาดามซีเกมมิ่งทักมาถามได้เลยนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ จะมีแอดมินสาวสวยน่ารักน่ารักนะครับ รอตอบคุณอยู่นะ เดี๋ยวลุงแน็ปนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมพิเศษนะครับของเกม ArcheWorld นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงแน็ปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับลุงแน็ปก็ต้องขอตัวไปเล่น ArcheWorld ก่อนนะครับผม แล้วก็มาเจอกับลุงแน็ปแล้วก็เพื่อนๆอีกมากมายในเกม ArcheWorld ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลุงแน็ปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันในเกม ArcheWorld บ๊ายบาย